กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บ้านไม้หลังเล็กที่ทรุดโทรม มีหญิงม่ายและลูกสาวสองคนอาศัยอยู่ด้วยความยากลำบาก พวกเขาต้องรับจ้างทำงานหนัก เพียงเพื่อมีอาหารประทังชีวิตไปวันๆ แม่ม่ายมักจะปลอบลูกสาวของเธอเสมอว่า ลูกเอ๋ย อดทนหน่อยนะ พรุ่งนี้แม่จะเข้าไปรับจ้างในเมืองแต่เช้า เผื่อจะได้ข้าวติดมือกลับมาให้พวกเจ้าบ้าง แต่แล้ววันหนึ่ง โชคชะตาก็เปลี่ยนไป เมื่อมีพญาหงส์ทองผู้สง่างามบินมาหาที่บ้าน แท้จริงแล้ว ท่านคือพ่อที่กลับชาติมาเกิด หงส์ทองเอ่ยด้วยความเมตตาว่า ลูกรัก พ่อไม่อาจทนเห็นพวกเจ้าลำบากได้อีกต่อไป พ่อจะสลัดขนทองคำให้พวกเจ้าวันละหนึ่งเส้น จงนำไปขายเพื่อเลี้ยงชีพเถิด แม่ม่ายดีใจจนเนื้อเต้น นางประคองขนทองคำนั้นไว้แล้วอุทานว่า โอ้ พระเจ้า นี่มันทองคำแท้ๆ ขอบคุณท่านพญาหงส์ขอบคุณเหลือเกินที่เมตตาพวกเรา นับแต่นั้นครอบครัวนี้ก็มีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ทว่าเมื่อความลำบากหายไป ความโลภก็เริ่มเข้าครอบงำหัวใจของผู้เป็นแม่ นางจ้องมองขนทองคำด้วยความละโมบ และเอ่ยกับลูกสาวว่า ลูกดูสิ ขนเพียงไม่กี่เส้นยังทำให้เราสบายขนาดนี้ ถ้าเราได้ขนนกสีทองทั้งหมดนั้นมาทีเดียว เราจะรวยมหาศาลแน่ เราจะซื้อคฤหาสน์หลังใหญ่ และไม่ต้องนั่งรอนกนี่วันละเส้นให้เสียเวลาอีกต่อไป ลูกสาวที่กตัญญูพยายามร้องห้ามว่า อย่าเลยแม่ ท่านมีพระคุณกับเรานะ ทำแบบนั้นท่านจะเจ็บ และเราอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ แต่แม่ที่ความโลภบังตาตะคอกกลับไปว่า เงียบนะ แม่ทำเพื่อพวกเรานะ ถ้ามันบินหนีไปเราจะทำยังไง พรุ่งนี้พอนกนั่นมา แม่จะจัดการเอง เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อพญาหงส์ทองบินมามอบขนให้ตามปกติ หญิงม่ายไม่รอช้า นางตรงเข้าตะครุบจับนกไว้แน่น แล้วลงมือกระชากขนทองคำออกมาอย่างบ้าคลั่ง หงส์ทองร้องด้วยความเจ็บปวดว่า หยุดเถิด เจ้าทำอะไรนะ่ะข้ามาช่วยเจ้าด้วยความรักนะ แต่แม่ม่ายกลับหัวเราะร่าอย่างบ้าคลั่ง แล้วตะโกนว่า เอาทองมาให้ข้าให้หมด ข้าจะเป็นคนรวยที่สุดวันนี้แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าทองของข้า แต่ทันใดนั้นเอง ปาฏิหาริย์ก็ดับวูบลง ขนที่เคยเป็นทองคำกลับกลายเป็นเพียงขนเป็ดสีขาวไร้ค่า แม่ม่ายกรีดร้องด้วยความตกใจว่า ไม่นะ ทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ ทองของข้าไปไหนหมด พญาหงส์ทองจ้องมองนางด้วยสายตาเศร้าสลดเป็นครั้งสุดท้าย แล้วพูดว่า เจ้าได้ทำลายวาสนาของตัวเองด้วยมือของเจ้าเองแล้ว เพราะความโลภมืดบอดแท้ๆ ต่อไปนี้เจ้าจะไม่เห็นข้าอีก ลาก่อน แล้วหงส์ตัวนั้นก็สะบัดตัวบินหนีไป ทิ้งให้แม่ม่ายนั่งกอดกองขนสัตว์ไร้ค่า และร้องไห้แทบขาดใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมาก ลาภมักหาย ความต้องการที่มากเกินไปจนไม่รู้จักพอ จะนำมาซึ่งความสูญเสียในที่สุด